โอเค มาเรามากดกาชากันเลยดีกว่านะครับผมจริงๆแล้วในในวิดีโออัปเดตเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงตู้นี้ด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกตู้ควายๆนะฮะเอ่อทีนี้เนี่ยเรามีตั๋วการันตีใช่ไหมที่มันมอบมาให้นะครับผม อ่าเป็นตัวนี้นะผมขอดูนิดนึงว่า drop อะไรบ้างนะครับก็เป็นคริโตะนะแล้วก็ น่าจะอ่าไปจบที่เลล่านะครับ ใช่ไปจบที่เลล่านะตัวละครใหม่ก็ ก็ก็คือก็คือมีแค่เลล่านะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากดเลยดีกว่านะครับผมอันแรกนะฮะลองไป นะก็ถ้าได้เลล่าก็ดีนะผมก็อยากได้เลล่าเหมือนกันนะครับสาย ตีหลายท่านฮะ อืมเดี๋ยวให้เพื่อนๆอ่ะ
何か来そうな予感。
ได้ยินใช่ไหมถ้าเกิดว่าซิลิก้ามันร้องเสียงเนี้ยมันแปลว่าได้ เอส เอส อาร์ เว้ยเออคือคืออันเนี้ยผมผมคิดว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีสองเสียงนะซึ่งของผมอะเลือกเป็นซิลิก้าใช่ไหมซิลิก้ามันก็จะมีเสียงนี้นะครับที่เป็นเสียงแบบการันตี เอส เอส อาร์ กับเสียงปกตินะครับผมผมไม่แน่ใจว่าถ้าไปกดตู้ปกติตู้ที่แบบมันไม่ใช่ rate การันตี เอส เอส อาร์ เนี่ย มันมีโอกาสไหมที่ซิลิก้าจะเล่นเสียงแบบเมื่อตะกี้นะครับผมเอามาดูครับว่าจะได้อะไรนะ ชึบอ๋อซิลิก้าปลดเท่าไหร่แล้ววะ
私とフィナの活躍
ผมไม่แน่ใจนะว่าซิลิก้าผมปลดเท่าไหร่แต่ก็เอานะครับเพราะว่าผมอวยซิลิก้าอยู่แล้วนะครับผมเล็กๆสเปคน้องโต้นะครับอ่ะมาลุยกันเลยครับ
見ててくださいね。
step แรกนะครับผมข้อดีคือกดห้า step เนี่ย ได้ห้าสิบตัวละครได้ห้าสิบ ห้าสิบ roll ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ยินใช่ไหม อ่าซิลิก้าพูดเสียงปกตินะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือคือมันก็มีนะพูดเสียงปกติแล้วก็ได้ เอส เอส อาร์ อย่างเงี้ยเออนะครับผมก็ต้องไปรอดูข้างในนะว่าเป็นยังไง อ่า It's Show Time ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยหวังอ่ะคิดว่าน่าจะน่าจะเกลือนะครับอืมหืมเกลือมาเชียวก็เดี๋ยวเราวน step นึงอ่ะเราวนแบบวนรอบนึงให้ดูนะครับเพราะว่าผมมีเพชรอยู่แค่ เจ็ดพัน ไงเออเอาเอาเท่าที่ได้อ่ะเอาเท่าที่ได้นะครับมา step ที่สองกันเลยครับผม step นี้นะครับผมก็ยังคงลดราคาอยู่นะเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับแต่ว่าก็ไม่มีการันตีใดๆทั้งนั้นนะครับผมก็แค่ เอส อาร์ ขึ้นไปซึ่งแบบเออมันก็ลุ้นยากเหมือนเดิมนะแต่เราจะไปการันตีจริงๆก็คือ step สามนะซึ่งเป็น ability นะครับอย่างน้อยได้ ability โตะมาก่อนก็ยังดีก็ยังดีนะครับผมอ่ะโอเคมา step ที่สองนะครับ ลุยเลย let's go
いい結果が来ますように。
อ่าเสียงปกติมากนะครับคิดว่าไม่น่ามีอะไรเอ้ยเฮียออกมาหน่อยเร็ว พี่โตไม่งั้นการันตีมึงต้องออกนะเออมึงไม่ออกนี่ฮานะแต่การตีนี่มันก็ ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะไม่ได้ใช่ไหมนะครับ แต่ขอให้ได้นะ <laughs> กูรอเกมเปิดมาตั้งนานไอ้เหี้ย แม่ง อ่าโอเคดาบฟ้านะครับผมรอเปิดตั้งแต่เช้าอ่ะแม่งเลื่อนอยู่นั่นแหละเลื่อนจนบ่ายโมงอ่ะโอ้โหเลข damage แบบน่าเกลียดจัดนะครับผมพูดเลย ไม่น่ามีอะไรนะฮะ โอ้โหไม่มีแล้วล่ะ skip เลยนะครับ อือหือ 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 โอ้ไม่มีอะไรเลย นี่แย่มากนะครับ อ่ะมา step ต่อไปนะครับผมไปไปกันเลยไปกันเร็วๆเลยนะครับ step ต่อมานะครับเป็น step ที่สามนะครับการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งใบก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็น เอส เอส อาร์ ใหม่หรือ เอส เอส อาร์ เก่านะครับก็แน่นอนว่ามันมันก็ ก็ขึ้นอยู่กับ rate อะนะครับซึ่งมัน pick up อยู่ก็ก็คาดหวังนะว่าจะได้ การ์ดนะครับผมขอเป็นการ์ดคริโตแล้วกันนะครับจะได้เอาไว้ใช้นะฮะการ์ดยูโจเนี่ยคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
新しい力を探したいです。
นะครับผม อ่ะโอเคมา step นี้การันตีครับขอมากกว่าหนึ่ง เอส เอส อาร์ ก่อน เอามาลุ้นไป อ่ะ
何か
ผมว่าเสียงร้องเนี่ยน่าจะเพราะว่าเป็นตู้การันตีด้วยแหละก็เลยเป็นเสียงที่สองนะครับผมแต่สังเกตมาว่าแบบพอไม่การันตีแล้วก็ก็แบบไม่พูดเลยนะครับผมเอออ่ะมา ลองดูนะครับ ชึบ โอเคอันนี้ Variant Showdown นะครับขอสองล้านได้ไหม แต่คือดวงผมแม่งไปกับตู้ที่แล้วดิผมกลัวแม่งไม่มาเว้ยรอบเนี้ยโอ้ไม่มีดาบทองด้วยนะผมว่าแม่งแบบ น่าล้านเดียวแล้วล่ะดูทรงแล้วนะครับ เก้าหมื่นเอ้ยเอ้ยก็ก็คงแค่ล้านเดียวแหละนะครับ เออ สี่แสนน่าจะล้านเดียวนะครับดูทรงแล้ว เฮ้ยล้านหนึ่งไม่ได้ไม่ได้คือถ้าอาซึนะมาขึ้นสองล้านได้วะ ล้านสามครับ ได้การ์ดอย่างเดียวนะฮะอันนี้ โอ้ยหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้ามาลุ้นการ์ดกันครับไป การ์ดคิดต่อเปล่า
Surprise, motherfucker.
โอ้โหไอ้เหี้ยยังโกย โอ้โหโคตรทุเรศเลย โอ้นี่ทุเรศทุเรศเลยอ่ะลงไปการ์ดเก่าเลยนะครับ ทุเรศจัด อ่ะ ไปต่อครับไอ้เหี้ยโอ้โหรอบนี้ผมว่าผมเรียบร้อยว่ะ ผมว่าผมเกลือว่ะ เจ็ดพัน เพชรเนี่ยนะครับคือโอเคแหละมันสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัวเยอะหรือไม่ได้มีของอะไรเยอะก็ก็ยังคุ้มได้อยู่นะครับแต่สำหรับคนที่มีเยอะแล้วแล้วแบบกูอยากได้อันใหม่อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเจ็บนะครับผมโอ้โหนี่โคตรทุเรศเลยว่ะนะคือแบบถามว่าเอามาปลดไหมก็คงเอามาปลดแหละแต่แบบโอ้กูไม่อยากปลดอันนี้เนอะ
新しい力を探したいです。結果が来ますように。
กูไม่อยากปลดอันนี้นะครับ คือแบบการ์ดอื่นผมใกล้เต็มก็มีนะการ์ดแบบไอ้รีไฟอย่างเงี้ยเออมันก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ มา step นี้นะครับก็มาลุ้นเหมือนเดิมนะครับถึงซีก้าไม่มีเสียงอะไรเลยนะเมื่อกี้นะ อืมแอบโหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วเอ้ยเชีย it's show time ว่ะ it's show time นะครับ ขอหน่อยเถอะว่าไอ้เหี้ย ไม่งั้นการันตีต้องมานะถ้าการันตีมายังให้อภัยได้นะครับ อุ้ย ผมไม่ได้เลยสี่หมื่นนี่ไม่ไม่ไหวติงเลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ออกเลยเลยเว้ยถามจริงเหี้ย ผมหลับตานะผมขออนุญาตหลับตานะอีกตู้หนึ่งเนี่ยผมไม่ดูเลข damage ด้วยอะ ขออนุญาตหลับตานะครับผมไม่ไหวแล้วอะไอ้เหี้ยผมแบบสภาพแม่งน่ากลัวมากน่ากลัวจริงเว้ย ขออนุญาตหลับตาแล้วกันนะในการกดรอบถัดไปนะครับอ่ะมาการันตีตัวละครนะครับกูขอละ
手に入るでしょうか。楽しみですね。
Hero of Ice Cat นะครับ ไปลุย ลุยเลยผมหลับตาแล้วเจอกัน
何か来そうな予感。
ผมจะฟังแต่เสียงนะครับผมแต่ผมหลับตาแล้ว ขอมีเสียงอาซึนะขอสวิตช์อ่ะเออขอสวิตช์โอเคเลยนะครับมือถือกูอยู่ไหนนะอ่ะมือถืออยู่นี่นะ โอเค โหลดนานอยู่นะโหลดนานอยู่เฮ้ยโหลดนานอยู่ อ่านะครับ โหลดนานเป็นเรื่องปกติปะวะเอออันนี้ผมหลับตาอยู่นะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดาบอะไรนะเพื่อนๆก็เห็นกันไปตามปกตินะครับผมไม่เป็นไร เฮ้ยแพ้ไอ้เหี้ย แพ้เหรอ เฮ้ยแพ้ เฮ้ยแพ้ โอ้ลืมตามาไอ้เหี้ยได้แค่ล้านเดียวอุ้ยชิบหายนะครับ ผมบอกเลยชิบหายแล้วหนึ่งสองสามอุ้ยเหี้ยผมว่าไม่รอดว่ะ เอามาครับ อีกตัวหนึ่งผมหลับตานะผมฟังเสียงเอาเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเฮ้ยกูเดินเผลอลืมตามาไอ้สัสโอ้ยกูอยากได้มึงตรงไหนเนี่ยกูไม่อยากได้มึง โอ้เหี้ยโหโคตรเหี้ยเลยอ่ะรอบนี้แบบ อือแบบตึงจัด นะครับ โอ้โหแม่งแบบผมหมดหวังแล้วว่ะ เชี่ย หัวนี้แย่มากครับ ดวงแบบ ตู้นี้นี่ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ได้เลยอ่ะผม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 บอกเลยว่า รอบนี้นี่ไม่ได้จริงครับโอ้โหคือกูร้อนเลยอ่ะเอาตรงๆ กูร้อนเลยอ่ะ
新しい力を探したいです。
คือตู้ปกติแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ย เอามา อีกรอบนึงนะครับ ผมว่าว่า
いい結果が来ますように。
มันลุ้นยากนะครับมันลุ้นยาก เฮ้ยแต่มันมันไม่ได้มันไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยระหว่างทางเนี่ย คือแบบ มึงจะไม่ให้อะไรกูจริงเหรอ เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้อะไรหน่อยไหม โอ้โหอี showtime แม่งลุ้นยากกว่าไอ เฮียคำอีกไอเฮียเอาตรงๆ โหดาบฟ้า ไม่ไม่ได้ลุ้นว่ะ ไม่ได้ลุ้นว่ะ ไม่ได้ลุ้น ไม่ได้ลุ้น เจ็ดหมื่นเอง ไม่ได้ลุ้นครับ แพรรี่อีก โอ้โห แบบ โอ้ โหอันนี้เหี้ยจริง เหี้ยจริงครับ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ผมยังอัดอัปเดตไม่เสร็จไง ผมต้องแบบเก็บอาการไว้อะ อาการของคนที่แบบ เจ๊งไปแล้วอะต้องเก็บมันเอาไว้ ซ่อนลึกไว้ในจิตใจ นึกออกป่ะ โอ้โห เหี้ยมากครับ เอาไปเลย เสียเวลาทำคลิปนะ
いい結果が来ますように。
อืม คือพอตู้ไม่ใช่ตู้การันตีแล้วแบบว่าซิลิก้าไม่พูดอะไรเลยนะครับ แต่คือไม่พูดก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี อ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันน้องก็ไม่ได้พูดนะครับ เออ แล้วก็ได้ ก่อนหน้านี้คือไม่ใช่คลิปนี้อ่ะ เออ เฮ้ย มาเว้ย let's go ได้เห็นอะไรบ้างแล้ววะไอ้เหี้ย แต่ก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้นะโหดาบแม่งไม่มีแสงเลยนะครับ คือแบบที่ผมดีใจนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าแบบมัน ไม่เคยไม่เจอเลยอะเนกอะว่ารอบนี้แบบสุ่มมาไม่เจออะไรเลยนะครับผมต้องไปรอลุ้นการตีอย่างเดียวนะ อันนี้ก็คงประมาณหมื่นสามนะครับผม หมื่นสองนะฮะ เอามา ค่อยๆลุ้นนะครับ ขอเฮ้ยไอ้เหี้ยคริโตมาคริโต Hero of Icrad ไอ้เหี้ยการ์ด โอเคเอา ยังเอาอยู่ อันนี้เอาครับ เอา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 โอ้ไอ้เหี้ยแต่ก็ไม่ได้โต Hero of Icrad ว่ะ แต่คือการ์ดมันก็ดีนะ เอาไว้เล่นแบบกับพวกตัว nuke อะไรเงี้ย หรือว่าแบบคือมันขึ้นอยู่กับเอฟเฟกต์ว่าคุณอยากได้เอฟเฟกต์อะไรอะเออ คุณอยากได้แบบตัว nuke หรือตัวทำ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตัวเพิ่มเกรดก็ใส่เอานะครับผมก็ปลดหนึ่งก็ status ประมาณนี้นะครับผม ผมคิดว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะสำหรับปลดหนึ่งนะครับ เออ อ้าวโอเคไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็ได้มาอันนึงวะ แต่ก็ยังขาดคริโตะนะ ก็เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบแล้วกันนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันต่อเลยดีกว่าครับคุย เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนกันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการสมัคร Member นั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามี Member tier ใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Deluxe Supporter นั่นเองนะครับ โดยสำหรับ tier ใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามานะครับผมจะทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถดูคลิปวิดีโอนะครับผมแบบ Exclusive ได้นะครับผมซึ่งบางวิดีโอนั้นเราจะเปิดเป็น Time Exclusive นะครับผมหรือบางวิดีโอนั้นจะล็อกถาวรให้สำหรับผู้ที่สมัคร Deluxe Member เลยนะครับผมก็ ราคานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมต่อเดือนนะฮะไม่จำเป็นต้องสมัครต่อเนื่องกัน สองสาม เดือนก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็จะปล่อยคอนเทนต์ออกมาเดือนละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมซึ่งก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมบางเดือนอาจจะปล่อยเป็นซีรีส์เต็มซีรีส์หนึ่งนะครับผมก็ค่อยไปดูตอนนั้นก็ได้ค่อยไปเติมตอนนั้นก็ได้นะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้สมัครจะไม่ได้ดูนะเพราะเราก็จะมีการเปิดพรีเมียมให้ทุกคนได้ดูกันพร้อมกันนะครับผมซึ่งผมก็จะเซตเวลาล่วงหน้าเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรับชมวิดีโอแบบพร้อมๆกันก็สามารถดูแบบ premiere ได้เลยนะครับผมหรือใครที่ดูไม่ทันจริงๆนะครับก็สามารถที่จะสมัคร member เพื่อดูย้อนหลังได้นั่นเองนะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ